กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับอ่าช่วงนี้เรามาคุยกันต่อน้องอาร์ม
เป็นช่วงวันละเรื่องวันละเพลงครับเช่นเคยครับเราจะพาทุกๆท่านนะครับไปฟังบทเพลงสุดไพเราะเลยซึ่งขับร้องจากน้องๆศิลปินรุ่นใหม่ครับ
ครับเป็นใครไม่ได้ครับจะคุยเรื่องราวของบทเพลงต้องท่านนี้ครับผมครูไก่ดรสุรัตน์จงดาครับสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับพี่สารสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครูเพลงของเรา
เพลงเราเนี่ยเป็นเพลงสนุกสนานเลย
ครับ
อืม
นะครับวันนี้นำบทเพลงรำวงว่าจะประมาณสักสี่ห้าเที่ยวแล้วรำวงเนี่ยในช่วงสิบยี่สิบปีนะ
แต่วันนี้เห็นบอกว่า จะมาเจาะลึกยกตัวอย่างแล้วก็ไปดูโชว์กันด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นขอยังถามเริ่มต้นเลยคำง่ายๆเลยรำวงจริงๆแล้วคืออะไรครับครู
ต้องบอกว่ารำวงชื่อเต็มๆคือรำเป็นวงแต่เข้าใจว่าการรำวงหรือการรำเข้าคู่กันนะน้องอาร์มเคยนึกใช่ไหมรำวง
อ๋อครับ ครับ
อ่ารำวงเรียนนี่รำวง
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
นะครับก็คือการรำเป็นวงนี่แหละไอ้ชื่อมันตรงตรงตัวเลยแต่มันมาจากน่าจะมาจากการละเล่นชาวบ้านหนุ่มสาว
อ๋อตรงตัว
อ๋อยุคโบราณ
จีบกันเกี้ยวกันร้องเพลงกันเพราะว่าสิ่งที่ประกอบรำวงนั้นน่ะคือโทน
อื ม
โทนคือเครื่องดนตรีเหรอครับครู
เครื่องดนตรีโทนน่ะปะโทนปะโทนปะโทน
โทนรำมนา
อ๋อ
โทนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีต่อมาบางทีเขาเรียกว่ารำโทนแต่บางที่
กลองโทน อ่า
อาจจะไม่ใช้โทนนะ
ครับ
ใช้อะไรครู
ใช้บางที่ก็ใช้ลำมนา
อ่า
ต่างกันต่างกันน้องอาร์มนึกออกไหมครับลูกโทนก็คือมีหางมีมีมีหาง
ครับมีออก
อ่า
ใช่ไหมเล็กๆแล้วก็ตีโทน
รำมนาจะแบนๆหน่อย
เราลำมนาจะแบนๆกองลำตัดถ้าทางกำแพงเพชรก็จะใช้ลำมนาตี
คล้ายๆเหมือนกลองลำตัด ใช่ไหมฮะ
อ๋อครับ
ไปกว่านั้นอีกถ้าทางภาคใต้ก็จะไม่เรียกรำวงแล้วก็จะเรียกว่ารำวงเวียนครก
ครับ
ทำไมอะครูเกี่ยวกับครกเหรอฮะ
อ้าววิพันธ์ เออจะเอาครกมา
เขาเอาครกมาตั้งไว้ตรงกลาง
ตั้งไว้ตรงกลางแล้วก็ตะเกียงเจ้าพายุตั้ง
เอ อ
โอ้
อืม
เออก็เรียกรำวงเวียนครกถ้าทางเหนือเขาเรียกว่าลำวงบะเก่า
ดีจัง ครับ เก่าแล้วครู
บะเก่าเออลำวงลำวงแบบเก่าหรือแบบ
แปลว่าอะไรอะครับ อ๋
อ๋อภาษา
ดั้งเดิม
อ
เหนือ
อีสานไปอีกก็จะมีรำโทนโคราชอีก
ครับ
แต่ถ้าทางโคราชเขาจะเป็นโทนดินเผา
อ๋อ
หน้าก็ต้องทำด้วยหน้าหนังตะกรวด
เหรอ
เออนี่ลูกขนาดนี้เลย
อ๋อ
โทนของโคราชเขาเนี่ยตีเลยบึ้มบึ้มบึ้มอย่างเงี้ย
เสียงจะใหญ่โต
เสียงจะ อีกอีกแบบหนึ่งนะ
อ่าก็จะเป็นรำโทนโคราชแล้วก็ต่อมาในช่วงสงครามโลกเนี่ยก็ไม่มีมหรสพอะไรใช่ไหม
เงียบไป
เงียบไปหนังก็เล่นไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ชาวบ้านก็เงาเงาไม่รู้จะทำอะไรก็มาลำวงก็เกิดคณะลำวงกันด้วยเช่น
อืม
รำวงบ้านบาทของใครรู้ไหม
อ้าว ของครูหลวงประดิษฐ์ปะครับโอ้โห
ใช่ครับก็มีคณะรำวงบ้านบาทของคุณ
อ๋อมีเป็นคณะเหรอครู
มีคณะรำวงบ้านบาทคณะรำวงบ้านช่างหล่อ
อ๋อเป็นบ้านๆไป
เป็นบ้านบ้านคณะรำวงบ้านช่างหล่อ
แยกตามบ้านครู
แสดงว่ายุคแรกๆยังไม่มีนางรำเหรอครู
มีแล้วแต่ว่า หนุ่มสาวมาเล่นกันก่อน
คือคือ
เอ๊ะ
ชาวบ้านเหรอครับ
ใช่ชาวบ้านหนุ่มสาว
สาวก็มาหนุ่มก็มาแล้ว
อ่าหนุ่มก็มาเป็นการ
มา
ก็มาเจอ
จีบ
เจอเจอ
ก็เป็น
กันแล้วก็คิด
กัน
อ๋อ
เพลงสั้นๆเกี้ยวตอบตอบโต้กันมีพ่อเพลงแม่เพลงเหมือนกันแล้วก็ออกท่าต่างๆใช่เป็นแนวจีบกัน
อ๋อ เพลงมันถึงเป็นแนวจีบกัน ตามองตาอะไรประมาณนี้นะเออเหมือนเหมือนแบบเกี้ยวพาราสี
สายตาก็จ้องมองกันอย่างเงี้ยถ้าทางกาญจนบุรีเขาก็จะมีลำเหยหรือลำพาดผ้ากันอีก
ครับ
เออก็คือ
เคยได้ยินนะลำเยยลำเยยอ๋อ
ได้ลำเยยหรือลำพาดผ้าเอาผ้าขม้าไปคล้องกันมาแล้วก็มาลำวงกันอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ ก็เปรียบเหมือนมาลัยสิ
ใช่
เวลาเรา
คล้องมาลัย
สมัยนี้ถ้าเกิดจะไปอยากลำใครก็ไปคล้องคนนั้น
ได้ เออไปคล้องเนี่ยพาด
ครับ
แล้วก็ลุกมาลำ
เอ่ยพาดลงพาดที่องค์นองเอ่ยประกอบกองยาวเท่งมองเท่งมอง
อ๋อ อ๋อ
พาดเอ่ยพาดลงพาดที่องค์นองเอ่ยเข้าลำนำหน้า
เออเจ็บเจ็บแล้วไม่ไหวละพี่พันธุ์
ยัง ไม่ไหวแล้ว เขาลำนำหน้าอายมัวอยู่ช้ากันเอ่ยนั่นนะฮะ
โอ้
แล้วก็แต่ว่าเรียกรวมๆกันว่ารำโทน
อ๋อนี่คือรำโทน
อืม
อ่ารำโทนก็เรียกเนี่ยแหละทางทางเดี๋ยวนี้ก็ยังฟื้นฟูกันมารำโทนลพบุรี
เหรอครับ อืม
อย่างนี้ก็มีลพบุรีเจ้าเอ๋ยไม่นึกเลยจะถูกโจมตีสี่เครื่องยนต์เข้ามาบินล้อมาทิ้งลูกบอมตรงหน้าสถานี
อืม อ่า
โอ้โห
ก๊อกน้ำยังถูกทำลายหัวรถไฟยังถูกโจมตีสี่เครื่องยนต์แล้วก็มายิงกาดยิงถูกตลาดตรงแถวลพบุรี
เอออันนี้
โอ้ยสนุก
นั่นแหละ
อันนี้เหมือนแบบร้องแบบแกมหยีแกมหยอกนะ
อ่ะ ใช่อันนี้มีมีมีสนุกสนาน
ให้สนุกสนาน
เนื้อหาเข้ากับยุคสมัย
ไง เข้ากับยุคสมัยล้อเลียนภายหลังเนี่ยรัฐบาลในสมัยจอมพลปพิบูลสงครามเห็นความสำคัญ
ครับ
ว่ารำโทนหรือรำวงชาวบ้านเออเป็นสิ่งผ่อนคลาย
อืม
ก็เลยให้กรมศิลปากรคิดรำวงขึ้นมาเป็นแบบของหลวงของราชการ
แบบกลางเลย
อืม
แบบกลางเราก็เรียกว่ารำวงมาตรฐานรัฐบาลก็ให้กรมศิลปากรในยุคนั้นซึ่งเป็นสร้างมาตรฐานชาติไง
ครับ
อืม
แต่งเพลงขึ้นสิบเพลง
โอ้แสดงว่ารำวงมาตรฐานมีทั้งหมดสิบเพลง
สิบเพลง
สิบเพลง
แต่งใหม่
แต่งใหม่สิบเพลงแล้วเนื้อหาจะเป็นเรื่องของการรักชาติความสามัคคี
อ๋อในยุคจอมพลปด้วย
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนจากชายรักหญิงหญิงรักชาย
ในยุคจอมพลป ใช่ เป็นหนึ่ง
รักชาติและ
รักชาติเพราะว่าเป็นยุคสร้างชาติยุคนั้นเขาเรียกว่ายุคสร้างชาติยุครัฐนิยม
สมัยเรียนเคย เคยได้ยินนะพวกขวัญใจดอกไม้ของชาติเหรอ
นั่นแหละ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 ขวัญใจดอกไม้ของชาตินั่นแหละฮะ
อ๋อ
นี่คือหนึ่งในสิบเพลง
หนึ่งในสิบเพลงก็คือตั้งแต่งามแสงเดือนมาเยือนสองล่างามใบหน้ามาอยู่วงลำเราเล่นกันเพื่อสนุกเปลืองทุกข์ให้วายละกรรมขอเล่น
อ่าอ่า มาเยือนสองลางามใบหน้ามาสู่วงลำ ปลาย วายละกรรม
อ๋อเล่น
ฟ้อนลำเพื่อสามัคคีเอ่ยหนึ่งแล้วนะ
สามัคคีเอ่ยอ๋อจึงจบด้วย
เออก็ลง
ใช่สองเดี๋ยว
สามัคคี อัน
ประมาณ
ตกอีก
นี้เป็นอย่างนี้สองเป็นอย่างนี้เลยสิบ
นี้
เออสิบเพลงทีนี้ก็มีมีรักชาติสามัคคี
เพลง เนื้อหารักชาติ เรามีเพลงแล้วเรามีท่าแล้วครูสิ่งที่ขาดไม่ได้เครื่องแต่งกายมีแบบมาตรฐานไหมครับ
สมัยก่อนเนี่ยยุคแรกของท่านจอมพลปเนี่ยเป็นยุคมาลานำไทย
อืม
ยุคแรกเนี่ยจะต้องแต่งกายอย่างรัฐนิยม
ที่ใส่หมวกใช่ไหมครู
อ่าน้องอามรู้ไหมรัฐนิยมคือแต่งกายอย่างสากลคือนุ่งกระโปรง
สวมหมวกใส่หมวก
อืม
ใส่เสื้อใส่หมวกผู้ชายก็ต้องใส่สูทนะรำวงเนี่ย
ให้มันสากล
ให้มันสากลมากยิ่งขึ้น
เมื่อกี้ไปไล่เรียงมาครูเห็นภาพใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ย่อยลงมาเรื่อยๆจนถึงเห็นภาพแล้วว่าแต่งตัวสวยงามเป็นแบบไหนครูครับ
ใช่
อืม
เห็นแบบนี้แล้วผมอยากเห็นแบบว่าอลังการบนเวทียิ่งใหญ่กับวงออเคสตราของเราแล้วครับครู
ครับ อ่ เมดเล่รำวง
ครับครู
อืม
เมดเล่รำวงโดยศิลปินเพลงเอกเรายกเพลงมาทั้งหมดสามเพลงจากรำวงมาตรฐาน
ครับ
คืองามแสงเดือนลำซี่มาลำแล้วก็ดวงจันทร์วันเพ็ญ
อืม โอ
สามเพลง
สาม
้
ก่อน
เพลงแต่เรามีเพลงไฮไลท์ด้วยนะ
อุ๊ยเพลงอะไรครับครู
เพลงที่ทุกคนได้ยินแล้วก็จะต้องรู้ว่าแหมอุบไว้ได้ไหม
เดี๋ยวไปดูของจริงเลย
อืม
เดี๋ยวไปดูของจริงครับ
นะครูนะ
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นไปดูกันเลยนะฮะนี่คือเพลงเมดเล่รำวงครับขับร้องโดยศิลปินเพลงเอกจากคอนเสิร์ตเพลงเอกแฟนมีตสองเชิญมีความสุขกันเต็มที่เลยครับ
รำสิมารำเรื่องระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นคุก ยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงคำมาสิมาจะให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย
รำมาสิมารำเรื่องระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นคลุก
ถึงยามว่างเราจึงรำเล่น
ตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์
ตามเยี่ยงอย่างตามยุคเล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงคำมาสิมาจะให้มาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ่ย
ด้านบนรำได้นะคะ
เธอรำช่างน่าดูจะแม้รำคู่จะเป็นบุญตา
อย่ามาทำอย่ามาทำพูดจาประเดี๋ยวจะว่าให้ได้อาย
หวานคารมคำคมแง่งอ
รู้ว่างอนจะมาวอนทำไม
รับรักฉันหน่อยได้ไหม รับรักฉันหน่อยได้ไหม
อุ๊ยไม่ได้หวานใจเธอมีอุ๊ยไม่ได้หวานใจเธอมี
เธอรำช่างน่าดูถ้าแม้รำคู่จะเป็นบุญตา
อย่ามาทำอย่ามาทำพูดจาประเดี๋ยวจะว่าให้ได้อา
หวานคารมคำคมแง่งอ
ย รู้ว่างอนจะมาวอนทำไม
รับรักฉันหน่อยได้ไหม รับรักฉันหน่อยได้ไหม
อุ๊ยไม่ได้หวานใจเธอมีอุ๊ยไม่ได้หวานใจเธอมี
ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นในนภา ทรงกลดสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามชายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามวงพักยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนท่าไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ย งามแสงเดือนมาเยือนส่องลางามใบหน้ามาอยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องลางามใบหน้ามาอยู่วงรำเราเล่นกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย งามแสงเดือนมาเยือนสองลาง ามใบหน้ามาอยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนสองลาง ามใบหน้ามาอยู่วงรำเราเล่นกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย
ก็คนเนี้ยนะตรงไทยไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอ
ก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงเนี้ยทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อย เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอเป็นหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไป
กับไอ้หนุ่มกูดบอย
เกินคาด
แม่ เนอะสร้างความประหลาดใจมากเลย
เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับครู
เพลงพิเศษ
ที่สุดเลยไม่คิดว่าจะมาประยุกต์กันได้ที่ทำให้เห็นว่าความเป็นไทยความเป็นการรำวงเนี่ยไปอยู่ในทุกพื้นที่ได้หมดเลย
อืม
ได้เลยครับ
ครู
เนอะนะ
สนุกสนาน
ครับ
ครับผมอ่ะครบถ้วนวันนี้เราได้เต็มเปี่ยมเรื่องราวของบทเพลงเพราะๆนะแล้วก็ยังได้ความรู้จากครูไก่ด้วย
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับครูไก่ดรสุรัตน์จงดาครับ
ครับ ครับ
คุณนะคร
ขอบพระคุณครับคร
สวัสดีครับสวัสดีคูรับ
ับ เต็มอิ่มคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับคุณพระช่วยครับทุกวันอาทิตย์ สิบโมงทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข ยี่สิบสาม นี่เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ